สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถโคราชนะครับ ครับวันนี้อยู่กับเจ้า Honda Civic อี เค นะครับคันนี้เป็นปี เก้าหก นะฮะ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะฮะย้ำนะครับว่ามือเดียวป้ายแดงนะเลขไมล์ยังไม่ข้าม สองแสน นะครับ ทะเบียนสวยแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ ผมซื้อมือเดียวจากเจ้าของมาเลยนะฮะป้ายแดงนะฮะ นี่ครับ มือเดียวป้ายแดง ไมล์ไม่ถึง สองแสน ฮะเลขทะเบียนก็สวยๆแบบนี้นะฮะ ซอกตะเข็บ เดิมทั้งคันนะครับ อ่าคันนี้ผมบอกเลยฮะว่าอารมณ์ขับขี่เหมือนขับรถราคาหลักแสนนะฮะ นี่ครับ สีสันสวยรอบคันนะฮะมันก็จะมีริ้วรอยบ้างนะเป็นธรรมดานะฮะ เพราะอันนี้เป็นรถมือสองนะครับนี่นะฮะ อายุอานามก็ร่วมสามสิบปีนะครับ แต่ว่าได้สภาพแบบนี้ก็ ถือว่าหายากนะผมบอกได้เลยว่าหนึ่งในร้อยคันนะฮะเดี๋ยวไปดูภาษีฮะ อ่านี่ครับผมภาษีหกแปดนะฮะ book service ก็ครบนะฮะคันนี้แล้วก็ผมบอกได้เลยว่ารถซ่อมบำรุงมาอย่างดีฮะทุกอย่างทุกจุดนะฮะ เครื่องดีทางไกลได้สบายไม่เคยติดแก๊สนะฮะ แล้วก็ยางนะฮะยางเดี๋ยวผมให้ดูดอกยาง อ่านี่นะฮะ ดอกยางเต็มสี่เส้นนะครับ ช่วงล่างไม่มีดังสักนิดนะฮะ เกียร์ดีเข้าครบเปลี่ยนครบไม่กระชากไม่หลุดไม่รอนะฮะ รถไม่มีปัญหาความร้อนนะครับ สภาพหนึ่งในร้อยคันนะผมบอกได้เลยฮะอันนี้อีกจุดหนึ่งที่เป็นตำหนินะฮะนี่นะฮะ ตำหนิก็จะมีเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะฮะ ส่วนมากก็จะอยู่ตรงกันชนอย่างเงี้ยฮะนี่นะครับ อ่านี่อีกนะฮะ ย้ำนะครับว่าซอกเดิมตะเข็บเดิมนะฮะ คันนี้ผมขายอยู่ หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ราคาต่อรองได้นิดหน่อยนะฮะ หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับต่อรองได้นิดหน่อยนะฮะต่อหนักผมบอกก่อนว่าผ่านก่อนนะฮะ นี่นะครับ แผงประตูก็สวยทุกบานนะรถไม่ช้ำนะใหม่ยันพรมเลยคันนี้ นะครับ ผมจะพยายามให้ทุกท่านเห็นทุกซอกทุกมุมนะฮะชัดๆนะฮะช้าๆ ครับซอกตะเข็บก็เดิมๆนะฮะ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่หารถใช้งานนะฮะ พร้อมใช้พร้อมสะสมนะครับนี่นะฮะเครื่อง D ดี สิบหก วาย นะฮะคันนี้ นี่นะครับ แผงประตูก็สวยทุกบานนะ คือผมบอกได้เลยว่ารถเนี่ยมันมันใหม่ยันพรมเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูพรมนะฮะนี่นะฮะ พรมยังฟูนะครับ ฝ้าเพดานสะอาดตานะฮะเนี่ย รถมันได้เดิมๆนะครับแล้วก็รถเจ้าของก็ใช้งานมามือเดียวด้วยนะฮะ ตะเข็บทุกอย่างเดิมหมดนะฮะ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะฮะแต่ว่าอยากให้เห็นทุกซอกมุมนะฮะ ผมขับมันก็เป็นอารมณ์เหมือนเหมือนขับรถ ราคาหลักแสนอยู่นะฮะคันนี้เพราะว่ารถ เมนเทนแนนซ์มาค่อนข้างจะถึงนะฮะนี่นะฮะ ดูแลดีครับเครื่องดีช่วงล่างดีแอร์เย็นทุกอย่างจบหมดนะคันนี้ ต่อหนักรบกวนต้องไปดูคันอื่นนะฮะ ไม่มีราคาตัดพ่อค้านะครับผมคันนี้เน้นคนซื้อใช้งานนะฮะหรือซื้อเก็บสะสมนะครับนี่นะฮะ มันหายากครับสภาพแบบนี้นะฮะ ราคาก็ต่อรองได้นิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ผมพร้อมขับส่งทั่วประเทศนะฮะ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ครับกุญแจมีสองดอกนะฮะ ประตูแน่นทุกบานนะครับ รถไม่มีกลิ่นเก่านะฮะ สตาร์ทเครื่องชึ่งเดียวติดนะครับ เปิดแอร์นะฮะ เลขไมล์แสนแปดนะฮะนี่นะครับตามนี้เลยนะเกวัดทุกอย่างใช้งานได้ครบถ้วนนะฮะ ตัวนี้เป็นจอบอกแรงดันลมยางนะฮะเป็นดิจิตอลนะครับ แอร์เย็นนะเพลงมีฟังนะ เดี๋ยวไปดู book service นะฮะ เอกสารเล่มพร้อมโอนนะภาษีก็หกแปดนะ นี่นะครับ book service เจ้าของเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะ ผมซื้อจากเจ้าของนะซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะรู้จะรู้ประวัติรถดีนะฮะ ครับ หายากครับผมบอกได้เลยฮะสภาพนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูในห้องเครื่องกันครับ ครับผมเครื่องก็จะนิ่งๆเดินเรียบแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ ไม่ไอไม่ดันไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ รถได้สภาพนะฮะผมย้ำก่อนเลยนะฮะ ไม่มีราคาตัดพ่อค้านะครับ หกหมื่นแปดพัน บาทราคาต่อรองได้นิดหน่อยนะฮะ รถพร้อมขับส่ง ทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับนี่นะฮะ มาดูรถทดลองขับได้ที่บ้านผมนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า แปด นะฮะ โทรหาผมสายตรงได้เลยครับเดี๋ยวมาลองขับดูฮะ ถูกใจก็เอาก็เอาไปกันนะ การันตีนะครับคันนี้ถ้ามาดูรถแล้วไม่ตรงตามรูปตามคลิปที่ผมลงนะฮะ ผมยินดีออกค่าเดินทางให้ท่านเลยนะฮะ สำหรับท่านใดอยากให้ให้เดินทางไปส่งนะฮะก็ยินดีนะครับถ้าไม่สะดวกมาดูรถผมมี บริการนะฮะคอดูรถได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ พร้อมขับส่งทั่วไทยนะครับ โอเคครับมาดูรถทดลองขับร้อยโลได้นะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม